ถ้าสมมติฝรั่งจะเทงอะทำยังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินส้มตำนะคะ มีขนมจีนสีชมพูสีส้ม มีผักเสี้ยนด้วยนะคะทุกคน มีสตอ แล้วก็นี่ตัวดังนะคะ หอมแดงจ้า นี่ดองนะคะ หอมแดงดอง แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง ผักกาด โอ้กะหล่ำไม่ใช่กะหล่ำแดง เอ้ยกะหล่ำม่วงกะหล่ำขาวนะคะ แล้วก็นี่จะลองกินอันนี้นะคะ ทุกคนไม่เคยกินเลยนะคะ เป็นหอมแดงน่าจะหอมแดงญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนอุ้ยใหญ่มากหอมแดงนะคะ ทุกคน โอเคข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียว อืม เอาเลย อืมแซ่บส้มตำตำลาวตำแบบลาวๆฝรั่งรับได้ไหมว่ากลิ่น กลิ่นส้มตำหรือว่าอาหารไทยอะแรงขนาดนี้ อืม ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่า ฝรั่งเขาไม่ได้รับได้นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ได้เขาไม่ได้รับได้ทุกคนนะคะ ทุกคน อืม กับกลิ่นนะคะ แต่เขาต้องยอมรับนะคะ ถ้าถ้า เออจะบอกยังไงดีอะทุกคน จะบอกว่าถ้าเขารักเราจริงอะเขาต้องรับที่เราเป็นให้ได้นะคะ ทุกคน อืมจะให้เราเลิก ฝรั่งเนี่ยนะคะ กลิ่นอันดับหนึ่งนะคะ กลิ่นที่เขาไม่ชอบ กลิ่นแรกเลยที่มีปัญหากันก็คือน้ำปลานะคะ ทุกคน น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเขาก็ยังได้กลิ่นนะคะ กลิ่นแรงมาก กลิ่นแบบ กลิ่นแบบปลาร้าทุกคน อืม อะไรที่เป็นของหมักของดองคือฝรั่งไม่ชอบนะคะ ทุกคน อย่างพี่เจสันนี่ก็คือ มีปัญหากันแรก ๆก็คือ เรื่องผัดกะเพรานะคะ แล้วก็น้ำปลากลิ่นน้ำปลาเราต้องเราต้องดีลกับผู้ชายนะคะ เราต้องตกลงกับผู้ชายนะคะว่า เราเป็นอย่างนี้เขารับเราได้ไหมอืมผักดองแน่นอนมันมีกลิ่นอยู่แล้ว สตอนี่ตัวหนักเลยนะคะ เรื่องกลิ่น หอม หอมแดง ตัวกลางเลยนะคะ เรื่องกลิ่น อืม ถ้าจะให้เลิกเลิกเลยนะมันก็ยากหน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> อืม เพราะว่าเรากินมานานแล้วเนาะส้มตำยังรับไม่ได้เลย ประเด็นที่ว่าถ้า ผู้ชายบอกว่ามันกลิ่นมันเหม็น ควรเลิกซะ สวยขนาดไหนผู้ชายก็ทิ้งได้นะคะอืมคอมเมนต์นี้นะคะทุกคน ไม่ได้โกรธนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาเตือนแต่ <laughs> มันเยอะเกินทุกคนจะให้เลิก มันต้องเลิกหลายอย่างเลยล่ะค่ะมันมีอาหารใช้ถ้าอยู่ต่างประเทศนะคะทุกคนอาหารไทยนี่แบบว่าหากินยากแล้วก็อร่อยเออถ้าให้เลิกเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าให้เลิกเพื่อที่ว่าให้ผู้ชายมารักเรามันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน แต่ ถ้าจะให้เบาลง จากที่เคยกินหนักๆแล้วมาเบาลงมากินน้อยลงอะไรเงี้ยก็โอเคเราทำได้นะคะทุกคนเอออย่างเช่น อันดับแรกเลยที่ฝรั่งรับไม่ได้เลยน้ำปลากลิ่นน้ำปลากลิ่นปลาร้า แต่น้ำปลาเนี่ยมันขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน จะให้เราไปกินเกลือ กินพริกไทยเหมือนฝรั่งมันก็ยากหน่อยนะคะทุกคนเออจะให้ไปกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์เหมือนที่เขากินอ่ะมันก็ยากหน่อยนะคะอืม นั่นแหละประเด็น เขา เขาคงรู้นิสัยอะนะ <laughs> เขาคงรู้นิสัยคือ จะมาเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกทะเลาะกันไม่ใช่ทะเลาะกันหรอกก็คือเขาก็ฝรั่งมีอะไรเขาจะพูดตรงๆเลยนะคะเขาจะบอกตรงๆเลยว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ แล้วเรา จะเปลี่ยนให้เขาได้ประมาณไหนเออ ระดับไหนอะไรเงี้ยก็คืออาหารไทยมันจะมีกลิ่นค่อนข้างเยอะเออ อย่าง จากกลิ่นเนี่ยอย่างกินแบบเนี้ย คือจะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะทุกคนไม่ได้เจอผู้คนไม่ได้ไปเจอเพื่อน ฝูงที่ไหนไม่มีนะคะทุกคนไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็กินอยู่บ้านสองสามวันถึงจะแบบว่ากลิ่นมันหาย ก็ค่อยไป ออกไปข้างนอกนะคะทุกคนเข้าใจนะคะกลิ่นแรงจริง กลิ่นออกมาตามกลิ่นเหงื่อกินฉี่กินกลิ่นของการพูดนะคะทุกคนอืม กลิ่นจิโมจิเมะก็ยังมีกลิ่นเลยนะคะทุกคนเพราะว่า กินแบบนี้มันกลิ่นแรงมากๆนะคะทุกคนอันนี้ ยอมรับค่ะเพราะว่าเคยกินแล้วก็กลิ่นแรงไปสองสามวันเลยก็ว่าได้อย่างสตอเนี่ยเป็นสองสามวันเลยนะคะกว่าจะฉี่ออกหมดเนี่ยเออ แต่ เขารับได้ไหมเขาก็รับได้นะคะที่เราเป็นเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้กินนะคะแต่ว่าถ้าจะออกไปไหนเขาแค่สั่งสอนนะคะว่าถ้าจะออกไปทำธุระข้างนอกหรือว่าจะไปทำอะไรข้างนอกก็ อย่ากินนะคะอย่ากินอืม แต่ถ้าอยู่กับเขาอ่ะเขาโอเคเขารับได้นะคะทุกคนแต่ถ้าจะให้ออกไปเจอผู้คนอ่ะ เธอต้องระมัดระวังตัวเองนะคะเพราะว่า กลิ่นมันแรงมากที่เขาบอกนะมันกลิ่นมันแรงมากเธอไม่สามารถไปเจอผู้คนได้เธอ คือไปเจอได้แต่ว่ามันกลิ่นมันแรงเขาก็จะรังเกียจเธออะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอืมเขาแนะนำมากกว่านะคะเขาค่อนข้างที่แนะนำนะคะว่ากลิ่นมันแรงไม่ควรที่จะไปเจอผู้คนนะอะไรเงี้ยไม่ควรที่จะไปทำฟันนะคะเพราะว่าเราดัดฟันนะคะทุกคนนี่ ไม่ควรที่จะไปนะคะเออเลี้ยว จะไปที่ทำงงทำงานอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละความคิดเขานะคะเออประมาณนั้นนะคะเออ นั่นอะ แต่ก็ยังกินเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองอันนี้ก่อน อันนี้เป็นหอมยักษ์โอ้ หอมยักษ์ อืมรู้สึก อืม เอ้า รู้สึกแล้วเออ ดู อืม เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่า ถ้าสมมติฝรั่งจะเทงอะทำยังไง อือหือ อืม เส้นสีชมพู ผักเสี้ยนเนี่ย ไม่เคยกินเลยนะคะทุกคน แต่ เห็นก็เลยซื้อมานะคะ ว่า จะมาบอกว่ากลิ่นมันแรง ต้นหอมนี่ก็กลิ่นแรงนะคะทุกคน โอ้ย ต้นหอมนี่ก็กลิ่นแรง ดี อืม อืม โอ้ โอ้ยเผ็ด หอมยังเผ็ด หอมเผ็ด มีลาบมาแก้เผ็ดด้วยนะคะ อืม อืมอันนี้เผ็ดกว่าหอมแดงนะทุกคน ข้าวเหนียว sticky rice อุ้ยเผ็ด ส้มตำวันนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ พริกสองเม็ด <laughs> อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองเพื่อที่จะทำให้ใครคนนึงมารักเรานะคะทุกคน ในโลกนี้มันไม่มีใครที่จะมารักเราได้ทุกคนหรอกนะคะ อืม ผู้ชายก็เหมือนกัน <laughs> เออ แบบ โอ้เผ็ด เอ้ย ขอกินหน่อยดิ ผักเสี้ยนอ่ะ มันเป็นยังไง กลิ่นมันแรงเลยค่ะ บอกว่า ผักดองนะมันจะกลิ่นแรงนะคะ เออ อืม อือหือ เปรี้ยว อืมสตอยังเหลืออีกนะคะ ฝรั่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกินแบบว่า พวกตระกูลถั่วสด อย่างเนี้ย ตระกูลถั่ว ทำไมคนไทยชอบกินสดกัน อืม อืม โอ้ อันนี้แรง อันนี้กลิ่นแบบเปรี้ยว <coughs> เปรี้ยวแรง อันนี้จะเผ็ด คล้ายๆแบบ คล้ายๆกลิ่นหอมแดง คล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะเผ็ดมาก อืม แล้วกลิ่นมันเหินๆยังไงไม่รู้อะอืม พี่เจสันนี่ไม่กินเลยนะคะ ส้มตำ อืม เคยเห็นฝรั่งคนอื่นนะ เขาได้เมียไทยใช่ไหม เขาจกข้าวเหนียว เอ้ย เขาจกข้าวเหนียวจิ้มแบบทุกอย่างเลยนะคะทุกคน เมียกินอะไรเขาก็กินด้วย อย่างซุปหน่อไม้อะไรเงี้ย ฝรั่งบางคนนะ ฝรั่งอเมริกันนะ ทุกคน บางคนยากยาก แทบจะไม่กินอาหารไทยเลยด้วยซ้ำ อืม อย่างพี่เจสันนี่ยากยาก อืม มาพูดในเถอะ ยากจนไม่รู้จะทำอะไรให้กินอะค่ะทุกคน เพราะเขากินแบบเราไม่ได้ ปรุงเหมือนที่เราปรุงไม่ได้ อืม ไม่ใช่ว่าเรื่องเผ็ดนะคะทุกคน เรื่องกิน เรื่องเครื่องปรุงนะคะ ส่วนใหญ่คนอเมริกัน เครื่องปรุงอ่ะ <laughs> ใช้เยอะสุดก็คือ เอ่อ เครื่องปรุงคนอเมริกันอ่ะ จะใช้เยอะสุดก็พริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ เออ แล้วเขาจะมี seasoning เอ่อ เครื่องปรุงที่แบบว่า มันผสมทุกอย่างมาแล้วอะทุกคนไม่รู้เขาเรียกอะไรนะอืม นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะทุกคน บางคนเขาได้ภรรยาไทยเขากินทุกอย่าง ของพี่เจสันอาหารไม่ใส่กระหอมกระเทียมเลยนะคะ แล้วมันจะมี เอ่อ เครื่องปรุงที่แบบเหมือนเหมือนเอ่อ จะเหมือนรสดีอะทุกคน มันผสมมาแล้ว มันจะมีหอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย อืม มันจะมีมานะคะ มันมี แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เออ มันก็มี แต่เขาไม่ได้กินเยอะแบบเราอย่างเงี้ย เออ มีหลายคอมเมนต์มากเลยที่บอกว่า เลิกซะเดี๋ยวฝรั่งทิ้งนะ ฝรั่งทิ้งนะ ยาย ยายคะ อัน ขอถามนะเถอะ หนู หนูไม่สวยขนาดที่ว่าว่าแบบว่าอันหาผัวใหม่ไม่ได้เลยตีอะไรเงี้ย อืม ถ้าเขาจะรับไม่ได้แค่เรื่องที่เดี๋ยวว่า จะไล่เราทิ้ง เพื่อเดี๋ยวเพื่อเรื่องที่ว่าเรากินหอมกระเทียมเนี่ยแบบว่า เหตุผลมันน้อยเกินไป เราก็มีเราก็มีข้อดีอยู่ชีวิตเรามีข้อดีอยู่ ฝรั่งเขามีเหตุผลนะคะ เออเขามีเหตุผลนะคะ แล้วเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาก็จะบอกตั้งแต่แรกเลยนะคะ ทิ้งกลับไปหาผัวใหม่ อืม ผู้ชายเยอะแยะ <laughs> พูดเหมือนว่าหาง่ายเนาะ เราต้องมีการคุยกันนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่า เธอรับได้ไหม ฉันเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไปปกปิดเขาว่า โอ๊ย ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้ บัดนี้เขามาจับได้อะ ถ้าเขามาจับได้ที่หลัง <laughs> อะไรอ่ะ อืม ก็เหมือนไปโกหกเขานั่นแหละ เขาให้กินนะคะ เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้เธอมีความสุข เธอทำไปเลย เออ อะไรที่เธอชอบ เธอทำไปเลย อืม ในบ้านก็บ้านเขาเนาะ ผัดกะเพราก็ไม่ได้ ส้มตำก็กินแรง อะไร อะไรที่เป็นพวกผัดอ่ะดูทุกคน อ๋อ มีปัญหาแหละเขาก็เขาก็พูดเขาก็บอกแต่ เขาไล่ไหมไม่ได้ไล่นะคะอืมไม่ได้ไล่บางทีก็สงสารเขานะต้มส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็ หอบโคกหอบอะไรไปตำข้างนอกนะคะอืม มีอย่างเดียวที่หอบไปทำข้างนอกไม่ได้ผัดกะเพราเออ พยายามที่จะหาอะไรกินที่แบบว่า ให้เหมือนบ้านเราที่สุด ยิ่งอยู่ต่างบ้านต่างเมืองจะคิดถึงอาหารไทยที่สุด จะอยากกินนั่นจะอยากกินนี่นะคะเพราะว่ามันไม่มีขายเหมือนบ้านเรานะคะอืม มันไม่มีขายเหมือนตลาดนัดบ้านเราเด้แต่กินเสร็จก็ไม่ได้มันนั่งดมนั่ง จะไม่ได้มานั่งดมกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะมันไม่ใช่เขาก็มีอะไรที่ต้องทำ เราก็มีอะไรที่ต้องทำนะคะไม่ได้มานั่งซอลอเซเลียอยู่ด้วยกันแบบว่าตัวติดกันตลอดนะคะ มันก็มีเวลาให้แบบว่า ระบายออก <laughs> ระบายของเสียออก เกือบจะเลิกกับฝรั่งเพราะ กินส้มตำนะคะ ว่าพี่เจสันอะเป็นคนอเมริกันเขาไม่เคยได้กลิ่นแบบนั้นเลย ถ้าส้มตำเอ่อกลิ่นปลาร้ามันเปรียบเทียบได้ กับกลิ่นของ เหยื่อตกปลาที่อเมริกันนะคะ เป็นเหยื่อตกปลานะคะที่อเมริกันจะ กลิ่นคล้ายๆปลาร้าเออมันกลิ่นเน่าๆอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละพี่เขายังไม่ไม่ชินกลิ่นนะเขาก็เลยแบบว่าเวลาดมของเอ่อเหยื่อตกปลาของของที่พ่อเขาทำอ่ะเขาไม่ค่อยชอบ ทีนี้เขาไม่ได้กลิ่นส้มตำของเรามันก็มันความรู้สึกแบบนั้นนะคะมันก็ความรู้สึกแบบว่าเหม็นนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน หลังจากนั้นเขาก็เออเราก็ยกตำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ยกไปกินนะคะยกไปกินข้างหลังเขานะเพราะว่าเขากำลังเอ่อเล่นเกมอยู่นะคะ ก็ยกไปกินด้วยความที่วันนั้นนะคือหิวมากอยากกินมากคล้ายๆเหมือนคนมีประจำเดือนนะคะคือแบบหิวอยากกินนะคะอยากกินมาก พอเรากำลังจะเราตักกินได้คำหนึ่งแล้วล่ะคำสองคำแล้วเขาหันมาเลย หันมาแบบหันแรงเลยนะ แล้วก็ใส่หูฟังคุยกับเพื่อนใช่ไหมเขาเล่นเกมแล้วก็คุยกับเพื่อนแล้วก็หันมาแรงแล้วก็พูดว่า กลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นอะไรอ่ะเหมือน จุดจุดจุดอุจจาระเลยอะไรเงี้ยกลิ่นกลิ่นอะไรอ่ะเหมือนอุจจาระเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าส้มตำอืม เราตำส้มตำพาพยาสลัดเออเราก็บอกไปงั้นเนาะ เพราะว่าเฮ้ยมันกลิ่นมันเหมือน อะไรนะมันเหมือน จุดจุดจุดอุจจาระเออมันเหมือนขี้เลยอะไรเงี้ยเออ เอาไปทิ้งเลยนะเอาไปทิ้งเลยนะอุ้ยแบบนี้ฉันไม่กินนะฉันแบบขนาดได้กลิ่นมันมันจะอ้วกนะคะเออ เอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งเลยอะไรเงี้ยแล้วอย่ามากินใกล้ๆฉันนะอะไรเงี้ยเขาบอกนะอุ้ยเขาพูดแบบรัวๆเหมือนแบบว่า เจสันเป็นคนพูดเร็วนะคะเออรัวภาษาอังกฤษใส่เลยอะไรเงี้ยรัวด้วยความวันนั้นมันหิวมากนะคะทุกคนเราเป็นคนติดตลกนะเออเราเป็นคนผู้หญิงติดตลกแล้วเจสันก็เป็นคนติดตลกนะคะก็เลยแบบ หัวเราะไปหัวเราะใส่เขาอะ เออฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเงี้ยบอกว่า โอ๊ยมันไม่ได้กินขนาดนั้นหรอกมันของแซ่บของนัวของอร่อย แล้วเขาก็ปิดจมูกใหญ่เลยนะคะแล้วเขาบอกว่าไปกินข้างนอกได้ไหมไปกินข้างนอกได้ไหมหรือว่าเอาไปเททิ้งให้หมาอะไรเงี้ยเขาพูดสารพัดพูดอ่ะเขาพูดไปทั่วเราก็คิดว่าเขาตลกเขาคิดว่าเขาแบบว่าพูดเล่นอืม คิดว่าเขาพูดเล่น แล้วเราก็เลยยังยังจะนั่งกินต่อนั่งกินต่อแล้วเขาก็หันมาอีกเขาก็หันมาแล้วก็บอกว่ามันเหม็นมากเลยนะเอาไปทิ้งเอาไป เอาไปกินข้างนอกเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าโอ๊ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยมันจะขนาดมันจะขนาดนั้นเลยเหรออืมวันนั้นก็เลยแบบโอ๊ยมันใส่ไปกินข้างนอกก็ได้แล้วหรือว่าไม่กินก็ได้อะไรเงี้ยว่ากินอะไรเหมือนขี้มากเลยอะไรเงี้ยฉันรับไม่ได้หรอกกินแบบกินแรงมากอย่ามากินใกล้ฉันนะฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นเป็นคำพูดที่แบบแรงมากวันนั้นอ่ะ เพิ่งรู้จักกันได้แค่สามเดือนเองนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เลยแบบเอาส้มตำนั้นอ่ะไปเททิ้งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้อยใจว่าโอ้ ไม่ไม่กินละไม่ไม่แดกละอืมแบบ <laughs> แบบอารมณ์เสียเนาะก็เลยว่าโอ้ไม่กินละอืมเอาไปเททิ้งนะคะ เททิ้งแล้วเราก็เลยออกไปข้างนอกออกไปนั่งข้างนอกแล้วก็เลยแบบคิดทบทวนว่าเออคิดทบทวนในตัวเองว่าอ๋อเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะว่าเออหนึ่งเขาอะไม่เคยสัมผัสกับกลิ่นแบบนี้ กับคนเอเชียนะคะทุกคน มันค่อนข้างที่จะกลิ่นแรงกับเขาเราก็แบบว่า เฮ้ยหรือว่าฉันจะไปขอโทษเขาดีอะไรเงี้ยเออไปขอโทษโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เขาก็มาเขาก็มาวันนั้นก็นั่งคุยกันแหละนั่งคุยกันเรื่องส้มตำนะเออ นั่งคุยกันเรื่องส้มตำถ้าเราก็บอกเขาว่าถ้าจะให้เราเลิกกินส้มตำอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เออมันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ ถ้าจะบอกว่าเออ กินบ่อยไหมกินทุกอาทิตย์ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะก็คือสองอาทิตย์ครั้งหรือว่าก็เอออาทิตย์ครั้งอาทิตย์ละครั้งอ่ะอืมก็เป็นคนชอบส้มตำอยู่ ก็บอกว่าเราก็บอกเขาว่าถ้าให้เลิกเป็นไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยถ้าจะไม่ให้มีอันนี้ อยู่ในบ้านอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยเออมันเป็นไปไม่ได้เลยก็นั่งคุยกันวันนั้นเขาก็บอกว่าเออเธอกินงั้นงั้นเธอกินแต่